สวัสดีครับผม สวัสดีตอนเช้าของวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับผม สุขสันต์วันคริสต์มาสครับผม ปีใหม่ของ ชาวตะวันตกนะครับผม ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน นะครับ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง นะครับผม มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ รวยรวยรวยกันทั่วหน้าครับผม ก่อนที่จะมาดูตัวเลขนะครับผมผลสรุปของฮานอยของวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วก็เป็นการปล่อยต่องวดของ วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนะครับของฮานอยนะครับผม ก็มาดูคำเตือนกันก่อนครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์ โปรดกดแชร์โปรดกดติดตามช่องเลขนาคราชด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับผมขอ เอฟ ซี ทุกท่านรวยรวยรวยครับผม ครับผมวันที่ ยี่สิบสี่ เลขนาคราชนะครับผม ก็ไม่ทำให้ เอฟ ซี ผิดหวังนะครับผม ก็ผลปรากฏว่านะครับผลออกมาแล้วนะครับผม เข้าลูดทั้งหมด สิบ ครั้งนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะครับผมเข้าตัวเจาะทั้งหมด ห้า ครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับผมเข้าตัวเด่นนะครับผม สาม ครั้งนะครับรวมแตกแล้ว สิบแปด ครั้งนะครับผมสำหรับ ฮานอยห้าฮานอยนะครับผมส่วนทุกหุ้นนะครับ ให้รูดนะครับให้วิ่งรูดหกกับสองนะครับ แตกเยอะมากครับเมื่อวานนี้ครับผม ก็มาดูของวันที่ ยี่สิบห้า เลยนะครับผม ยี่สิบห้า ธันวาคมนะครับผม ก็ทุกหุ้นนะครับเลขนาคราชให้ลูดให้รูดนะครับวิ่งรูดห้ากับแปดนะครับตลอดทั้งวัน นะครับผม ห้ากับแปดนี้นะครับผมสถิตินะครับสองตัวที่ให้วิ่งรูดเนี่ยนะครับผม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นนะครับผม ก็ยังไงก็ ดูเป็นแนวทางครับผมพิจารณาดูก่อนนะครับ ส่วนฮานอยวันนี้นะครับผมรูดนะครับผม เลขนาคราชวางรูดที่สี่ครับ จับคู่สอง สี่ ห้า สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ เน้นไปที่ห้า สี่และหก สี่ครับ วางรูปไปที่หก จับคู่สอง หก สาม หก เจ็ด หก เก้า หก เน้นไปที่เจ็ด หกและเก้า หกครับ วางรูปไปที่ศูนย์ จับคู่สี่ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ เน้นไปที่เจ็ด ศูนย์และแปด ศูนย์ครับ วางรูปที่เจ็ดครับผม จับคู่ หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด แปด เจ็ด เน้นไปที่สอง เจ็ดและแปด เจ็ดครับ วางรูปที่สองครับผมจับคู่สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสาม สองหกครับผมเน้นไปที่สองศูนย์และสองหนึ่งครับผม ยังไงขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม นะครับ ขอให้มีโชคมีลาภกันทุกคนนะครับผม เลขนาคราชนะครับผมทำคลิปขึ้นมานะครับหวังอยากจะให้ เอฟ ซี ที่เข้ามาชมมาดูมากดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม ได้มีรายได้นะครับ นะครับไม่ได้หวังให้สนับสนุนในการเล่นการพนันนะครับแต่ว่าทุกวันนี้เงินทองหายากจริงครับผม ลูกหลานก็นะครับผม จำเป็นต้องกินต้องใช้ในครอบครัวก็หวังว่าเป็นแนวทางหนึ่งที่จะช่วย ให้ เอฟ ซี นะครับได้มีเงินมีทองใช้นะครับผมขอให้รวยให้รวยทุกคนครับผมสวัสดีครับ